สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาเตรียมตัวซ้อมคือเก่าแหละครับ ได้ยินข่าวว่ามีนักร้องสาวคนใหม่มาสมัครนำ สิเป็นไผนอ สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งจักหน่อย เอ้า นักร้องสาวตินี่
โอ้ สภาพค่ะ อย่าเพิ่งแกล้งกันค่ะ
โอ้ ขึ้นอืดไวโพด นักร้องสาวขึ้นอืดไวโพดนี่
บ่มีงานกับสิแตกหรอก
โอ้ พี่นักร้องสาวน่ะเนาะ โอ้ นี่มาแล้วน้อง
หมอกค่ะ หมอกจิดาภาค่ะ
น้องน้ำหมอกจิดาภานะครับ มาแต่ไสก่อนลูก
มาจาก เป็นคนกาฬสินธุ์จ้ะ ทางคำม่วง
โอ้ เป็นคนอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์ บ้านยาพ่อวีระพงษ์ตัวนี้ <laughs> อายุหลายปานใดแล้วก็ปีนี้
ปีนี้ 23 แล้วจ้ะ
23 แล้ว น้องน้ำหมอกจิดาภานะครับ สิมาเป็นโตใดให้เพชรอีสานปีนี้ ติดตามครับ ติดตาม อาจจะเป็นแม่พญาบ่ หรือว่าอาจจะเป็นนางเอก หรืออาจจะเป็นเสนาอำมาตย์ก็ติดตามเสร็จแล้วครับเนาะ ฝากติดตามผลงานน้อง
ค่ะ ฝากตัวนำเด้อค่ะ
ครับ น้ำหมอกจิดาภาครับเนาะ อันนี้น้องน้ำหมากครับนี่ นั่งอุปุอยู่นี่น้องน้ำหมากครับ
แม่พญานั่ง แม่พญานั่ง ยังอันนั่งเปื่อยอยู่
ได้ยินข่าวว่าน้องน้ำหมากนี่บ่อาบน้ำมา 3 มื้อแล้วแม่นบ่ครับ
มีคนแกล้ง มีคนใส่ร้ายค่ะ มีคนใส่ร้ายหนูค่ะ
ห้องพักอยู่ทางหลังนี่ทีแรกปวกหลายๆ แต่ว่าน้องน้ำหมากมาอยู่ปวกตายหมดโอโลด
กินเบิดค่ะ บ่มีอีหยังก็กินเบิดนั่นแหละค่ะ ว่าอย่ามาอันแกล้งคักหลาย
<laughs>
โอ้
จังได๋ก็โปรดติดตามน้องน้ำหมากนะครับ
ทางช่องโชคน้อย Official นะคะ แล้วก็
ครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวทางเพจหมอลำเพชรอีสานหนุ่มธงชัยนะคะ ก็จะพาทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆไปนะคะ เพราะว่าแอดมินก็บ้าบออยู่แล้ว
เพราะว่าแอดมินก็บ้าๆบวมๆนะครับ
บ้าๆบวมๆค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวนี้ดิมาแต่บ้านใดก็ แอดมินมาแต่บ้านใดก็
เป็นคนอำเภอโนนสะอาดค่ะ
คนอำเภอโนนสะอาด บ้าน
บ้านบุงแก้ว
โอ้ บ้านบุงแก้วเนาะ
อันทางพุ่นก็อยากโสนะแต่คะ คือบอกว่านางข้างๆคะ ไปโสอย่างอยู่หั่น
เอาอย่างนั้นละครับพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆครับ